โรงทานที่คนต่อแถวมากที่สุดนะครับเพราะว่ามีไข่ฮะมีไข่วันนี้มีไข่ฮะ มาจากไหนครับวันนี้ฮะมาจากไหนครับนี่ นัชชาฟาร์มฮะวันนี้นัชชาฟาร์มจัดไข่ฮะ ประมาณ หกร้อยแพ็คฮะ ไม่ทราบว่าช่างภาพจะได้ไหมเนี่ย เพราะคนเยอะเหลือเกินฮะวันนี้ฮะวันนี้นัชชาฟาร์มมาเองฮะวันนี้ มาเอาบุญเอาทานมาแจกฮะมา อืม ครับเลขที่สามสิบแปดด้วยนะฮะ ดูฮะหกร้อยแพ็คฮะต่อแถวครับต่อแถวครับหกร้อยคนครับหกร้อยคน ได้หมดฮะหกร้อยคนครับหกร้อยคนครับหกร้อยแพ็คครับหกร้อยคนครับ
ค่ะสำหรับเงินที่นะคะพี่น้องใส่บาตรนะคะที่ขบวนนะคะยังแห่มานะคะ
มา อ่า มาจากบ้านไหนเนาะนี่เนาะ
ขบวน
มาจากบ้านไหน
ที่แห่มาตั้งแต่หน้าวัดเรานะคะจำนวนเงินก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองบาทนะคะ
บ้านไผ่ส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับท่านนะ เออบ้านไผ่ส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับวันนี้
ซึ่งพี่น้องนะคะอยู่ในช่วง
ก่อนจะเข้าแถวก็ชิมก่อนนะฮะเอาก่อนแล้วครับมีบริจาค
เรียกว่าจัดระเบียบกันอยู่นะคะก็จะมีขบวนแห่รำนะคะสำหรับโรงทานนะคะฝั่งที่ทาง
อ่า วันนี้หกร้อยแพ็คครับหกร้อยแพ็ค
ทิศตะวันตกของศาลานะคะตอนนี้นะคะแล้วก็ยังมี ยังมีจำนวนเยอะอยู่นะคะ
แถวเดียวฮะแถวเดียวไม่มีว่าแถวสองครับ เออมันมีทั้งเห็ดด้วยนะฮะเห็ด มีทั้งเห็ดมีทั้งไข่ฮะวันนี้หกร้อยแพ็คฮะ ท่านใดได้บัตรแล้วก็ต้องไปรับเลยนะฮะโอ้ ตัวนี้ก็ลงทานฮะลงทานตัวนี้เป็นขนมนะฮะขนมครับ ตัวนี้ขนมฮะตัวนี้หนมนะฮะตัวนี้หนมฮะ
กินที่บ้าน
นะฮะ อ่า ตัวนี้หนมฮะตัวนี้หนมมีทั้งส้มฮะมีทั้งหนมเลยครับวันนี้ นะฮะ
แล้วจากข้าวหมูแดงหมดเลยเมื่อกี้
ครับวันนี้ตัวนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพแล้วเนาะ
ครับ
ลูกหลานบ้านเราเนี่ยเนาะ
ลูกหลานมารอแล้วก็
นะฮะวันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาทำโรงทานให้กับ
มาจาก หน่วยงานราชการครับ
หน่วยงานราชการแล้วก็นี่แหละมาให้หลวงพ่อใหญ่เรานี่แหละฮะหลวงพ่อสวงเรา
ของ นี่มี ได้ความอนุเคราะห์จากพันตำรวจเอกสุวิจักรครับ ผู้กำกับ
อืมครับครับอือ
ของข้าวหมูแดงมาเรียบร้อย
มาแล้วครับมาแล้วครับ อืมเริ่มทยอยกันแน่นแล้วนะฮะแน่นแล้วครับ
ข้าวหมูแดงหมดไปแล้ว
แน่นแพ็คแล้วนะฮะโอ้โห อืม ได้ทั้งไข่ได้ทั้งเห็ดครับวันนี้จะทำอะไรกินเนาะตัวเล็กวันนี้
ทอดไข่ครับ
ทอดไข่ใช่ไหมทอดไข่วันนี้ตัวเล็กว่าจะทอดไข่ครับวันนี้ ทอดไข่ดาวไปก่อนนะฮะคือน้ำใจของทีมงานนักชาวฟาร์มมาเองครับวันนี้
ครับ ครับ
วันนี้ไข่หมดไม่เป็นไรอ้อมเห็ดหมดไม่เป็นไรครับวันนี้เหลือแต่ไข่ฮะหกร้อยแพ็ค
ไข่ยังเหลืออยู่ในรถยังเหลืออยู่ครับเหลือเยอะครับในรถ
เท่าไหร่ครับวันนี้เอามาเท่าไหร่ครับ
ครับครับเอามาหกร้อยแพ็คครับ
พรุ่งนี้เรามาอีกไหมครับนี่
พรุ่งนี้ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มามาวันนี้วันเดียวใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปซื้อได้ที่ร้านครับ
พรุ่งนี้ไปซื้อได้ที่ร้านเนาะอ่าฮะ
ครับครับ
วันนี้เท่าแก่มาเองครับวันนี้ทีมงานฮะ วันนี้ทีมงานมาเองครับทีมงานนัชฟาร์มครับวันนี้
ค่ะตีท้ายนะคะ ขบวนรำจากอำเภอเพื่อสักการะ
อ่าฮะ ร่วม
ของเรานะคะ โดยจะมีขบวนรำรำ
หาไม่ได้อีกแล้วครับหาไม่ได้อีกแล้วครับหกร้อยแพ็คฮะ
ก็จะได้ออกพิธี
ต่อแถวฮะต่อแถวครับต่อแถวครับ
ถ้าขบวนรำเสร็จแล้วก็
ได้ฮะ เพราะว่าช่วงนี้ไข่เต็มรถอยู่ครับหกร้อยแพ็คครับไปเข้าแถวดูนะเข้าแถวเลย ครับเข้าแถว อ่าหกร้อยแพ็คครับหกร้อยแพ็คต้องเข้าแถวครับ โอ้ยวันนี้แถวยาวเหยียดนะฮะวันนี้ วันนี้แถวยาวเหยียดฮะแถวของแจกไข่ในยาวเหยียดนะครับ
ขณะนี้
มาแล้วตัวเล็กก็ได้นะฮะตัวเล็กก็ได้นะครับวันนี้
เริ่มจะ ได้เตรียมความพร้อมที่จะนำขึ้นสู่ฐานแล้วนะคะ ขบวนรำก็จะเดิน
ได้แล้วก็เดินเลยฮะมันมีหลายหลายหลายจุดฮะที่แจกอยู่ครับ โอ้ตัวเล็กก็ได้
ถ้ารับบัตรได้ทุกคนครับไม่ได้รับจะตอบให้ใครทุกคน
รับบัตรก่อนฮะรับบัตรครับรับบัตร
สวัสดีครับ
เห็นว่าที่นอนของเราดูเป็น พื้นที่
มันมันมันมีบัตรคิวฮะบัตรคิวฮะ
นะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับมามา
พื้นที่ของเราที่นั่งที่พักก็รู้สึกหนาวตา
เออ
อย่างดีนะคะ สำหรับพี่น้องนะคะที่จะมาพรุ่งนี้ก็มีโรงทานอีกนะคะครู
วันนี้มาเต็มฮะนัทฟาร์มฮะวันนี้มาไข่เต็มแพ็คฮะเต็มรถเลยครับวันนี้หกร้อยแพ็คครับ
ขบวนร่ายรำ
ดู ดูขบวนแถวฮะของ
ของนางรำ
โรงทานนัทฟาร์มฮะวันนี้
ชาวตำบลไผ่ทั้งสิบสี่หมู่
แจกไข่ และเห็ดฮะหกร้อยแพ็คฮะหกร้อยแพ็คฮะไข่อย่างนี้ฮะ
ได้ รำ
หกร้อยแพ็คฮะ
เพื่อที่จะนำเครื่องสักการะ
ยาวเหยียดฮะยาวเหยียดฮะ
ในการทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล
คนที่มาร่วมงาน วันนี้ฮะวันที่สามวันนี้ฮะ
แปดสิบสอง ปี และฉลองสัญญาบัตรพัดยศ
พ่อสวนเราติสโลเราเลยนะฮะ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ
วันนี้ท่านได้พัดยศพิเศษนะฮะวันนี้คนเรือน
พระครูบุญยเกตวรคุณ
เรือนหมื่นนะฮะวันนี้แน่นอัดเลยนะฮะ
สวนติดสโรเบญจ
ดูเต็มไปหมดนะฮะนี่นี่คือบุญญาบารมีของท่านเลยนะฮะ แน่นอัดนะครับ คืนนี้ก็มีมหรสพนะฮะมาสองคืนแล้วนะฮะมีทั้งหนังมีทั้งหมอลำนะครับวันนี้